สหัสขันธ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
ไม่ทราบเหมือนกันครับผม
<laughs> นี่คือพิพิธภัณฑ์สิรินธรค่ะ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ที่อำเภอสหัสขันธ์แหม
โอเคเรา
ซ้อมพูดครึ่งวัน
<laughs>
<laughs> เท่านี้แหละ
เรากำลังเดินเข้ามาครับผมเรายังไม่ได้เข้ามาข้างในครับผมตอนนี้อยู่ในอาคารแล้วนะครับผม
นู่นนี่ไป
โอเค
อันนี้เรากำลังจะไป
ซื้อบัตรนะครับผม ทางซื้อบัตรจะอยู่ทางชั้นสองครับผม
ทางเข้าชมนิทรรศการไดโนเสาร์
โอเค อ่า อันนี้เราเข้ามาในอาคารเพราะว่าอีกฝั่งหนึงเป็นทางเข้าหลักก็ซึ่งแดดร้อนนะครับผม
เขาก็เลยมี
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลย
แนะนำ
แนะนำให้เข้ามาด้านนี้นะครับผมซึ่งเป็นทางหลบร้อน
เส้นทางหลบร้อน แดดเมืองไทยมันร้อนเลยต้องมีเส้นทางหลบร้อนไว้ให้เรา
อืม โอเคเข้ามาข้างในก็สวยงามนะครับผมก็จะเป็นรูปไดโนเสาร์ต่างๆนะครับผม ก็เป็นปกติ โอเค แล้วก็มีเป็น บูธนะครับผมบูธ จำหน่ายบัตรนะครับผมแล้วด้านนี้ก็จะเป็น ฝากของนะครับผมเนาะ โอเค ไม่แน่ใจ
นี่บัตร
เราได้บัตรมาแล้วนะครับผมสอง
เราได้บัตรมาแล้วสองคน
คน
สองใบ
สองใบสองคนหรือสองใบครับ
ไม่ <laughs>
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เข้าไปที่ไหนครับ
เข้าชมนิทรรศการด้านในนะคะ จะมีทั้งหมด 8 โซนด้วยกัน เราเข้าฝั่งนี้เดินวนออกมาเจอไดโนเสาร์ตัวใหญ่นี้เหมือนเดิมนะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ ตรงนี้เราจะมีไดโนเสาร์ตัวใหญ่นะไม่แน่ใจจะมองเห็นหรือเปล่า เทียบกับไม้กลายเป็นหินที่นี่ก็ น่าจะคนละตัวเนาะอันนี้เป็นของตัวสิริธรอีกที นะครับผม อีกตรงนั้นเป็นสุรนารีเอใช่ไหม
สุดแล้วนี่สิรินธรดี
โอเค อันนี้
รอยเท้า
เราเดี๋ยวดูนะครับผม เป็นเหมือนดอกกุหลาบเป็นซากุระเป็นรอยเท้านะผมทีแรกผมก็มองเห็นเป็นสามเหลี่ยมก็เลยงงๆว่ามันเป็นอะไรนะครับ
ร อยเท้าเลย นี่มีจักรวาลด้วย
โอ้มืดนิดนึงนะครับผมอันนี้จะเป็น นิทรรศการทั้งเรื่องโลกทั้งเรื่องอะไรนะครับผมเนาะ
จักรวาลเรา
นี่เป็นดาวต่างๆดูก่อน นี่ Earth นี่โลกของเรา มีดาวโลกมีดาวพุธ โอ้สุก
ไป
เรา สลับมุมกล้องไงเอ่ย
ไม่ได้ค่ะ
โอเคอันนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ ถ้าเราจะสลับมุมกล้องเราต้องอัปเดตโทรศัพท์โดยการเป็นโปร15
เยี่ยมนะครับเราอาจจะต้องซื้อใหม่ ฟอร์วอร์ด
รู้เราไม่รู้ว่าเปลือกโลกมันจะแข็งมันจะต้อง
พังนะครับผม
ไป
เหมือนจะ มีอันนี้เล่นได้อยู่อันเดียวครับผม
นี่ก็ได้พี่นี่ขยับนะคะ
โอเค อันนี้จะเป็นโซนแรกๆนะครับผมเป็นเรื่องของโลกแล้วก็เปลือกโลกนะครับผมเนาะ โอเค
มีการกัดเซาะ
มีการกัดเซาะต่างๆนะครับผม
การเปลี่ยนแปลงของโลก
ครับผม
หนึ่งในนั้นคือการกัดเซาะของน้ำ
หิน งอกหินย้อยนะผม หินงอกมันก็งอกนะครับหินย้อยมันก็ย้อยผมอ่านมาจากแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับผม โทษผมไม่ได้นะครับ ต้อง ไปถามแฮกริดนะครับแฮกริดก็เก่ง นี่จะเป็น
อันนี้คือธาตุต่างๆแร่ธาตุ
แร่ธาตุนะผมมีทองไหม
มาตรฐาน นี่ มาตราความแข็งของ แข็งแร่ของงู
เดี๋ยวเราเอาทองกับเพชรนะครับผม เห็นเพชรไหมเอ่ยต้องก้อนใหญ่ๆนะครับผม
อันนี้พอได้ไหมคะ amethyst
อเมทิสแพงไหมครับเขาขายยังไงเอ่ย10 บาท
ไม่ได้ขายเป็นโล เอาทับทิมไหม ทับทิมไหม
อยากได้เพชรครับ
มรกต
เพชรครับ ทองกับเพชรครับ
นี่ทอง ทองคำ โก นี่โก
ถ้าสมมติเราทุบแล้วเราเดินออกไปเนี่ย
ตุ้ง
ทองมันดูเล็กๆเนาะเดี๋ยวได้
มันจะมีเหมือนประกายวิบวิบนิด
ครับผม โอเคเดี๋ยวเราไป next station โอเค ตรงพื้นก็จะเหมือนเป็นฐานให้เล่นนะครับผมเป็นสถานี
ยุคต่างๆเปล่า
ต่างๆนะครับผม ก็ทำได้ดีนะครับผมเนาะมีอะไรให้เราเรียนรู้มีอะไรให้เราดูเยอะแยะเลย
มาตราธรณีกาลเนี่ยเขียนไว้มา
เนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราไป ลมหายใจแรกกันนะครับผมเป็นสถานีแรกก็ น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เมื่อมนุษย์โลกเราเกิดมาอย่างไรอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ขอเข้ามาดูนะครับผม อันนี้ยุคหินเลยนะครับผม มืดนะครับผมก็ขออภัยดูหน้าผมไปพลางๆนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นภูเขาไฟเนาะ
กำเนิดโลกเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็ลาวาเนาะ
อ่า ใหญ่ทำของเขาช็อตเหรอ <laughs> เต็ม
บาบอ อันนู้นเรามองไม่เห็นจริงนะเหมือนมันลึกเนาะ อันนี้อะไรเอ่ย
หรือสาหร่ายสีน้ำเงินแกมเขียว
นี่อะไรฮิเดีย
ได้เปลี่ยนบรรยากาศของโลกโบราณ
เอ
ให้อุดมด้วยออกซิเจน
สาหร่ายเนี่ยเป็น
สาหร่ายสีน้ำเงินแกน
เป็นการปูทางให้เกิดพัฒนาการของสิ่งมีชีวิตอื่นต่อไป
ตัวผลิตออกซิเจนให้เราให้โลกเราในปัจจุบัน ที่แรกเรานึกว่าจะเป็นพวกต้นไม้เป็นส่วนใหญ่แต่เป็นสาหร่ายเนี่ยครับเป็นส่วนใหญ่
ไม่ นี่ ที่เก่าแก่ที่สุดแล้ว อยู่มาก่อนไดโนเสาร์ยันปัจจุบันก็ยังอยู่อยู่
ก็ อะไรครับแมงสาบเหรอ
มีที่มาจากบรรดาสาหร่ายสีน้ำเงินแกมเขียว ซึ่งปรุงอาหารด้วยการสังเคราะห์แสง
สังเคราะห์แสงนี่แหละครับ
โดยบริโภคคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป และคายของเสียออกมาในรูปออกซิเจน คล้ายกับพืชในปัจจุบัน
ครับ
เราใช้ของเสียของสาหร่าย
แน่นอนครับผมเราจะมองในมุมนั้นนะครับ
นอกจากนี้ สาหร่ายสีน้ำเงินแกมเขียวบางชนิด
ถ้ามองในมุมนั้นนี่รู้สึกแย่นะครับผม
ยังเป็นที่สร้างโครงสร้างหินปูนซึ่งมีอยู่ใน
ก็โอเค next station นะครับผม
อ่า
อันนี้เดี๋ยวขอมา
อันนี้ก็มาตรา
มาตาที่เราเห็นมา
มาธรณีการเมื่อกี้ไงที่เขาเขียนไว้
ครู่เนาะโอเค โอเคระวังนะครับเป็นบันไดเนาะจุดนี้
บันไดลงค่ะ
โอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นยุคต่างๆหรือเปล่า เนี่ยน่าจะเห็นเป็นพวกอะไรเนี่ยปะการังหรือเปล่า
ในคล้าย
อะไรเอ่ย
ก็สามารถ
พาลีโอโซอิกมหายุคแห่งวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตโบราณ
ยุคแคมเบรียน ยุคแห่งการแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็ว ก็น่าจะเป็นยุคแรกๆของการกำเนิดสิ่งมีชีวิตนะครับผมก็จะเป็น
รู้ที่
เขาเรียกว่าอะไร
นี่ไงสิ่งมีชีวิตแรกๆเนี่ยเริ่มที่
ไทโลไบต์
ครับ
ถูกจัดอันดับให้เป็นสิ่ง
เหมือนพวกแบคทีเรียอะมีบาอะไรต่างๆพวกนั้นนะ
เดินเก่งมาก
ก็
คะ
ในช่วง
พอกำเนิดชีวิตก็เกิดกันมาแล้วพอเขาเรียกว่าอะไรอยู่ไปสักพัก
วิวัฒนาการต่างๆ
วิวัฒนาการปรับตัวไม่ได้เจอนู่นนั่นนี่ก็อาจจะ ทยอยปรับตัวแล้วก็ถ้าปรับตัวไม่ได้ก็สูญพันธุ์กันไปเนาะ อะไรเอ่ยไทโลไบต์ ดามาไนเตส ทิมู
ก็
ลูลัส
อาจจะเป็นแร่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เคยเจอเคยขุดพบ
ในยุคคาร์บอนิเฟอรัส
อาจจะเป็นพวกสัตว์
ซึ่งวัดความยาวจากปลายปีกข้างหนึ่ง
ดู อันนี้ในโซนของสัตว์แล้วล่ะ
ถึงปลายปีกอีกข้างหนึ่ง
ตามกล่อง
วิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตเนาะ
ได้กว่า 2 ฟุต
ในยุค
ปะการัง
เริ่มแรกของ
หรือต้นเดมิโดร
การกำเนิดโลกของเรา
ที่สูง 5 ชั้น
นี่ไงเริ่มมาเป็นไดโนเสาร์คล้ายๆพวกไดโนเสาร์จระเข้ มันน่าจะเป็นยุคแรกๆก็คือมันน่าจะแบบ
เป็นเหมือนพวกสัตว์เลื้อยคลานซะมากกว่า
เลื้อยคลานไปก่อนใช่ไหมหลังๆก็คือเริ่มจะยืนได้อะไรเงี้ย ทีแรกก็จะเป็นแบบ
ระวังข้างหน้ามีบันไดนะคะ
อย่างนั้น เราก็ไม่แน่ใจนะครับผม
ในช่วงปลายมหา
อันนี้จะเป็นช่วงวิวัฒนาการของสัตว์เลื้อยคลานละ
การเวลาของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงและ
เราก็จะมาดูนะครับผมเป็นยุคต่างๆเนาะ อันนี้ก็ กี่ล้านปีที่แล้วนะครับผมก็อันนี้ขออภัยจริงๆเราเปิดก็เปลี่ยนกล้องหน้าไม่ได้นะครับผม เนาะก็อยากได้รายละเอียดก็อาจจะต้องเข้ามาศึกษาที่นี่นะครับผมมีอะไรดูเยอะแยะเลยนะครับผม
เข้ามาดูได้
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นเหมือน
เปิด หยุดทุกวันจันทร์ ค่าเข้า
เต่าอันนี้ปลาเหมือนปลาวาฬเนาะตัวเราไม่แน่ใจไซส์ของจริงอ่ะ
อันนี้เหมือน ปลามังกรอ่ะที่เขาเลี้ยงตามบ้านเนอะนะ
อืม อืมอืม แต่มันน่าจะเป็นของอดีตไง
อ่า
ไม่ใช่ของตัวเนี้ยเนี่ยมันก็แบบ
เออ นี่เหมือนไอ้เคเลย
ล่ะเรานึกว่าไอเคนะครับผม หน้าตาไม่ได้ต่างจากไอเคนะครับผมแต่มีคนบอกว่าเหมือนไอเค อันนี้ก็ดองเต่าเหรอ กระดองหลังกระดูกคอเบอร์3กระดูกคอ
เนี่ยกระดูกคอ ชิ้นส่วนกระโหลกเหมือน
เบอร์4อะไรเอ่ย
เบอร์สี่กระดองท้องและกระดูกเชิงกราน
กระดอง อ๋อก็แสดงว่าเนี่ยครับตัว
ตัวนี้นี่คือชิ้นส่วนของตัวนี้
บาซิโล เชลิส
ลาซิโลเซลิส
มาโคไบออสนะผมตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนบรรพบุรุษของเต่านะผมเพราะมีกระดองเหมือนกัน
มาโคไบออก ตระกูลเดียวกัน
อันนี้ก็เป็นบรรพบุรุษของอะไรที่นี่เพราะมีหัวหยองเหมือนกัน
นี่
อะไรอ่ะกำเนิดไดโนเสาร์อันนี้จะเป็นเริ่มยุคไดโนเสาร์แล้ว ก็จะเป็นอยู่ในน้ำแล้วก็เริ่มขึ้นบกหรือเปล่าใช่ไหม
เหมือนเลื้อยคลานเนอะแล้วแบบ
เป็นเริ่มเป็นเลยคานเริ่มขึ้นบกบ้างอะไรเงี้ยครึ่งน้ำครึ่งบก
อยู่ในน้ำแล้วก็เป็น ครึ่ง สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอะไรกันไป
คือเหมือนอยู่บนบกได้แต่ว่าก็ยังอาศัยอยู่ในน้ำ
นี่ สะเทินน้ำสะเทินบกขนาดยักษ์
สะเทินน้ำสะเทินบกประมาณนี้ ก็จะเริ่มมาเปลี่ยนเป็นเลี้ยงลูกด้วยนมด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้อะไรเอ่ย หิน โอ้
อันนี้คือสถานที่ที่ค้นพบของพวกนี้ใช่ไหม
ใช่อาจจะเป็นชิ้นส่วนของ สัตว์ไดโนเสาร์ของอะไรนู่นนั่นนี่แต่ถ้าเราเห็นนะครับก้อนหินจะชัดเลยครับผมเนาะเราไม่มีความสามารถในการแยก
เราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเราเลยบอกได้แค่ว่ามันคือ
โอ้โอ้โอ้ this is ไม้กลายเป็นหินไม้กลายเป็นหินที่เราไปดูกันที่นครราชสีมานะครับผม
อ่า ที่นี่ก็มี
ที่นี่ก็มีนะผมแต่ว่าที่นู่นน่าจะเป็นที่ที่ใหญ่ใหญ่มากๆอันนี้จะเป็น
ไม้กระ ไดโนเสาร์ครองโลก
ยุคของไดโนเสาร์แล้วก็
นี่ไง ช่วงที่ไดโนเสาร์ครองนี่คือเหมือนการใช้ชีวิตของเขาเขาก็จะอยู่ประมาณนี้
ก็คือจากในรูปนะครับผมก็จะเห็นเป็นน้ำจะเริ่มน้อยก็คือเหมือนจะไปอยู่บนบกมากขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะมีของโลกคือไดโนเสาร์เป็นผู้ล่านะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะล่าอะไรแต่ว่าก็ล่ากันเองด้วยแล้วก็ล่าสัตว์อื่นด้วยนะครับผมใช่ว่าของโลกก็น่าจะเป็น ยิ่งใหญ่ อันนี้ก็น่าจะเป็นพวกหอยต่างๆเนาะ
ที่ขุดพบกัน
อุ้ยอันนี้เหมือน ไอ้นี่เลยนะครับผมอุ้ยอยากให้มาดูภาพนี้เลย สวยมากนะครับผม อันนี้ค้นพบที่ประเทศญี่ปุ่น
อิกทิโอซอร์
เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนก้อนหินแล้วคนเอาน้ำมันมาราด
เหมือนแกะสลักเลย
มันจะเป็นสีต่างๆกันนะผมเดี๋ยวลองดูน้ำมันร้อนๆนะผมน้ำมันร้อน ก็จะเป็นแบบนี้จริงๆ อันนี้ยุคทองของไดโนเสาร์ทำไมน้ำกลับมาแล้ววะ
ยุคทองคือเยอะหรือเปล่า
ไม่แน่ใจ
ไทแรนโนซอรัส
อ๋ออันนี้มีไดโนเสาร์ยุคทองมีไดโนเสาร์บินแล้วนะครับผม เนาะ มีหลายตัวแต่อันนี้จะเป็นปากแหลมเหมือนปากคล้ายๆปากจระเข้อะครับ เนาะ อันนู้นก็เป็นหลังเหมือนจระเข้เลยอะไรเงี้ย
ที่มา
แต่อันนี้ส่วนใหญ่เป็นเหมือนอยู่ในน้ำมากกว่า ส่วนอันนี้อุ้ย อันนี้ปลาอุ้ยสวยมากเลย
อันนี้เขาทาสีป่ะเนี่ย
สวยมากเลย คืออยากให้มาดูจริงๆนะครับผมเนาะ
บรรพบุรุษของโมซาซอร์สัตว์เลื้อยคลานทะเลกลุ่มแรกๆเป็นปลาและสัตว์มีกระดูกสันหลัง
คือเขาก็ ไฮไลท์ให้ดูสีเข้ม
เน้นให้ดู
จะได้ มองเห็นชัดๆเนาะ
ขนาดประมาณ60 เซน
อันนี้จะเป็น เพอราโนดอนนะครับผม ถ้าเราดูจูราสสิกพาร์คเราจะเห็นนะครับผมแต่ผมไม่ได้ดู
ทำไมอ่ะ
ผมไม่กล้าบอกนะว่าตัวไหนเพราะกลัวผิดนะครับ
แบบนี้ คอโคซอรัส
ก็โกซอรัสที่ตัวกินพืชปะเนี่ย
ญาติขนาดเล็กของไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ ซากเหลือจัดแสดงนี้คือหัวกะโหลกและโครงกระดูกที่สมบูรณ์ที่สุดตัวหนึ่งของ เทอโรพอดเท่าที่เคยมี
7 เมตรกว่า
นี่ของจริงเหรอ
ไม่น่าใช่
จำลองจากของจริงที่ขุดพบ
อ่าน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่า
อีราสโนซอรัส
เฮ้ยอีตัวนี้อะไรเนี่ย
ไอ้หนังอะจำได้ไหมที่มันมีที่มันเหมือนอยู่ในทะเลสาบอะไรจำได้ชื่อเรื่องอะไรนะ
อ่าครับ ก็จูราสสิกพาร์คนี่
ไม่ใช่มันที่มันเป็นเหมือนอะไรเพื่อนรักอะสักอย่างเนี่ยจำได้ปะ
ไดโนเสาร์เพื่อนรัก
อะไรประมาณเนี้ย
ล่ะ
<laughs> มันมีตัวคล้ายๆแบบเนี้ยที่มันอยู่ในทะเลสาบอะที่มันเด็กเด็กผู้ชายเลี้ยงไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วไปอยู่เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ เขาพูดอะไรแบบนี้นะครับพอเราพูดอะไรเราก็มีคำว่าไดโนเสาร์เข้าไปนะครับผมเขาก็บอกว่าใช่หมดนั่นแหละ ไดโนเสาร์เพื่อนรักก็มา ยอมใจนะผม เขามีแต่ET เพื่อนรักอันนี้ไดโนเสาร์เพื่อนรัก
ไดโนเสาร์ไทย
ต่อไปเป็น โซนไดโนเสาร์ของไทยแล้วนะผม อุ้ย
หมายถึงอะไรคือ
ตัวนี้สวยมากเลย
คุณเจอที่ไทยเหรอหรือยังไงคะ
เดี๋ยวเรามองดูคร่าวๆนะผมว่าเราเจอตัวอะไรบ้าง
ใช่ไหม อัน
อันนู้นไดโนเสาร์
นู้นคืออันไหน
อันนี้ไดโนเสาร์
<laughs> เยี่ยม
เยี่ยมนะผม
ทุกตัวเป็นไดโนเสาร์เนี่ยที่อยู่ในล้อมเนี่ย โอ้
<laughs> เราไปทราบเนาะผมว่าตัวไหนไดโนเสาร์พันธุ์อะไรต้องไปอ่านป้ายใกล้ๆนะครับผมเนาะโอเค
อันนี้ก็คือแหล่งที่เขาขุดเจอเห็นไหม
ว่า
ว่าตัวนี้เขาเจอที่ไหน
ขุดเจอที่ไหนเป็นตระกูลอะไรนะครับผมเป็นไดโนเสาร์พืชสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ที่นี่ดีนะผมก็แอร์เย็น นะครับ ก็บรรยากาศมืดเหมาะสมสำหรับการเรียนรู้นะครับผม
อันนี้เรายังไม่ได้ไปดูนะฝั่งนี้
ไหนเอ่ยอันนี้น่าจะลงไปอีกอะครับ
อ่า
ก็เหมือนกับประมาณ ดูจากชั้น2เราค่อยๆเดินลงไปเรื่อยๆวนลงไปชั้นหนึ่ง
วงมันก้นหอย
ซอโทพอดที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับผมอันนี้ตัวแรกที่เราเจออีสานโนซอรัสนะครับผม มันพบที่ไหนเอ่ยตื่นเนินตื่นเนิน ชัยภูมินะครับผม ความยาว 13-15 เมตร คือมันเหมือนเอาหิน 4-5 ก้อนมาต่อกันนะครับผม
กระดูกขาหน้าท่อนบน
อันนี้เป็นกระดูก
ซาโนซอรัส
เราเขาเรียกว่าอะไรเราต้อง imagine นะครับผมจินตนาการไปว่านี่เป็นกระดูกขาหน้าของไดโนเสาร์
<laughs>
อ่ะถ้าหนูไม่อ่านอีตรงนั้นคืออะไรเชิงกราน ใช่ไหม กระดูกขาหลังนะครับผม
ขาหลัง ท่อนบน
คือบางส่วนเราก็ไม่ทราบหรอกครับว่าอะไรประมาณนี้ อ่ะไม่ต้องอ่านบอกมาเลยครับ
สะโพก
กระดูกสันหลังนะครับผม สยามโมซอรัส
นี่บัน
สุ ธีธรณี
ธรณี
เหรอ
มันนี่อ่ะ NI อ่ะ <laughs> นี่สระอีด้วยเอาภาษาไทยก็ได้นี่สระอี
โอ้ NI โอเคครับ ยอมใจนะครับผม เขาเรียกว่าอะไรนะเราไม่มีศิลปะในการตั้งชื่อนะครับ
ไม่ใช่เขาอาจจะเอาชื่อคนที่ขุดเจอมาลง
ธรณีเนี่ยนะ
เออ
เราว่า ธรณีนี่แหละครับธรณีนี่นี้เป็นพยาน
อืม
อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้
หิน
ครับปูน
หรือปูน
นะครับ
ใช่เลย
ก็วงไปเรื่อยๆครับผมก็จริงๆวันนี้วันธรรมดาเนาะคนก็เยอะอยู่เหมือนกัน
แต่มันเป็น พิพิธภัณฑ์มันน่าสนใจค่ะ
ใช่ครับน่าสนใจมาก
มันเป็นสิ่งที่เรียนรู้ยิ่งมีพาเด็กๆมาแล้ว
ใช่
นี่
นี่
ลูกไดโนเสาร์น้อยนี่ นี่นะตัวน้อยเดียว
ความยาว1 เมตรตัวเล็กมากครับ
หันกล้องไปสิ
โอ้ไม่เห็นเลย โทษทีนะครับ ตัวเล็กมากมองไม่เห็นหรอก
ไอ้ไข่บังเต็มจอ
ตัวผมใหญ่ครับบังเต็มจอเลย ตัวประมาณนกยูงประมาณนั้นเนาะ หางยาวครับยาวเฉพาะหางอันนี้อะไรทำไมตัวเล็กจัง
อันนี้
เออ
แบบจำลองให้ดูว่ามันเป็นแบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วความยาวมันประมาณนี้
อ๋อครับผมดู โอ้เราใช้อันนี้ไม่ค่อย work นะครับ
ที่ได้กลายเป็นนกรุ่นแรก
ไดโนเสาร์ที่กลายเป็นนกรุ่นแรก
ความต้องการอาหารลดลงและเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ไดโนเสาร์
โอ้หางยาวมากเลยแต่หางอยู่ยาวมาก
อ่าใช่ครับบางตัวมีแต่หางอันนี้อะไรปรสิตเหรออุ้ยทำไมสีแดงสีแดงคือชิ้นส่วนที่เราค้นพบแน่เลย เราเดินมาเรื่อยๆนะผมคือมีหลายสิ่งหลายอย่างให้เรา
ไอ้นี่ไอ้เมื่อกี้ที่เราเขาขุดได้แล้วเขาก็เลย คน นี่ ไดโนเสาร์
ก็จริงๆมีหลายอย่างนะผมเนาะก็น่าสนใจมากๆอืม
สิรินธรนี่โคราชเอซิสอะไรเนี่ย
อืม ก็ ส่วนใหญ่เราเจอเกือบทั้งภาคอีสานเนาะ อืมครับ
ทำไมชอบอยู่ทางภาคอีสานเหรอ
ก็น่าจะเป็นเหมือนไอ้นี่เก่าอ่ะ เป็นแหล่งน้ำเก่า
หินเก่าอ๋อ
แล้วมันก็ เออ
ค่อยๆดันขึ้นมา
นี่ตัวขึ้นมาใช่ครับ
บีบขึ้นมา
อืม ส่วนทั้งอื่นก็น่าจะเป็นเมื่อก่อนอาจจะอยู่ใต้น้ำอะไรเงี้ย ก็จะเป็นอย่างนั้นครับ
ทับถมกันลงไป
อ่าฮะอ่า โอเคครับเท่านี้ก่อนนะครับผมเรายังดูไม่จบเดี๋ยวขอ ไปดูกันเนาะโอเคคลิปนี้ครับ
โอเคค่ะสวัสดี